CMG Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาละบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 72 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้กวนอูจะต้องพลาดท่าให้กับใครและเมืองเกงจิ๋วจะต้องถูกเปลี่ยนมือให้กับใครบ้างและชะตากรรมของเมืองเกงจิ๋วจะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนกวนอูพลาดเกงจิ๋วเปลี่ยนมือ ขณะนั้นฝ่ายม้าใช้ซึ่งไปสืบราชการได้เอาข่าวไปทูลแก่พระเจ้าวุยอ๋องซึ่งอยู่ณเมืองฮูโตว่าบัดนี้กองทัพซึ่งยกไปช่วยเมืองอ้วนเซียนั้นพ่ายแพ้แล้วกวนอูจับเอาอีกิมไปได้ฆ่าบังเต็กถึงแก่ความตายไพรผลก็สิ้น พระเจ้าวุยอ๋องครั้นแจ้งดังนั้นก็ตกพระทัยนักจึงว่า เราจะคิดยักย้ายหนีเสียก่อนหรือจะคิดประการใดดี สุมาอี้จึงทูลว่า ขอพระองค์จงแต่งทหารไปยุยงซุนกวนให้มีความโกรธโดยให้ยกไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วถ้าซุนกวนได้เมืองเกงจิ๋วแล้วเราก็จะยกที่กังหลำทิศใต้ให้แก่ซุนกวนเห็นว่าเมืองอ้วนเซียนั้นจะพลอยรอดด้วย ซึ่งโจโฉก็เห็นชอบด้วยจึงเขียนหนังสือตามคำสุมาอี้แล้วให้ทหารถือไปถึงซุนกวนณเมืองกังตังและโจโฉก็ตั้งให้ซีหลงเป็นนายทัพลิเตียนเป็นปลัดทัพคุมทหาร 50,000 นายไปตั้งอยู่ที่ทุ่งเอียงลกโพคอยฟังข่าวคราวว่าซุนกวนจะบอกมาเป็นประการใดแล้วจึงจะยกกองทัพเข้าตีช่วยเมืองอ้วนเสีย ฝ่ายซุนกวนครั้นแจ้งในหนังสือโจโฉแล้วก็ดีใจจึงให้ผู้ถือหนังสือนั้นกลับไปแจ้งแก่โจโฉว่า ซึ่งจะให้เราไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นเราก็จะไปตีตามคำท่าน จากนั้นซุนกวนก็หาขุนนางมาพร้อมกันและปรึกษาถึงการยกทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วโดยลิบองได้อาสาซุนกวนไปตีเมืองเกงจิ๋วแต่ซุนกวนก็กล่าวกับลิบองว่าเจ้าจงช่วยเราคิดราชการซึ่งจะไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก่อนเราจึงจะค่อยยกทัพตามไปภายหลัง ลิบองจึงรับคำซุนกวนแล้วก็ไปด่านลกเขา ฝ่ายม้าใช้เมื่อรู้ว่าลิบองกลับมาแล้วจึงเอาข่าวมาบอกว่าบัดนี้เมืองเกงจิ๋วคิดอ่านทำการให้ตั้งร้านไฟรายตามริมแม่น้ำห่างกัน200 เมตรมีคนรักษาอยู่มิได้ขาดทั้งทหารในเมืองก็เตรียมไว้เป็นกวดขัน ลิบองได้ยินดังนั้นก็ตกใจจึงรำพึงว่า ซึ่งเราอาสาซุนกวนจะไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก็คงไม่สำเร็จเราจะคิดว่ากล่าวแก้ตัวกับซุนกวนประการใดจึงจะพ้นผิดเล่า แล้วลิบองจึงอุบายให้ทหารไปบอกแก่ซุนกวนว่าตนเองป่วยอยู่ ฝ่ายซุนกวนครั้นทหารมาบอกว่าลิบองป่วยอยู่นั้นก็ไม่มีความสบายลกซุนจึงว่าแก่ซุนกวนว่า ซึ่งลิบองป่วยนั้นเป็นอุบายเห็นหาป่วยจริงไม่ ซุนกวนจึงว่าที่จะรู้ว่าลิบองแกล้งทำป่วยนั้นเจ้าจงไปทำเยี่ยมดูให้รู้แน่ลกซุนได้ฟังดังนั้นก็ลาไปถึงค่ายลกเขาแล้วเข้าไปหาลิบอง จากนั้นก็บอกกับลิบองว่า ซุนกวนใช้ให้ข้าพเจ้ามาเยี่ยมท่านว่าท่านป่วยเป็นประการใด ลิบองจึงตอบว่าป่วยครั้งนี้ไม่สู้หนักนักลกซุนจึงว่าถ้าเช่นนั้นเหตุใดท่านจึงไม่ทำการไปตีเมืองเกงจิ๋วจะคิดประการใด ลิบองได้ฟังลกซุนรู้เท่าก็นิ่งอยู่ไม่ได้ตอบลกซุนจึงว่า ข้าพเจ้ามียาขนาดหนึ่งจะรักษาไข้ของท่านให้หายได้ ลิบองได้ยินลกซุนว่าดังนั้นจึงขับทหารทั้งปวงออกไปเสียจากนั้นลกซุนจึงซึ่งความเจ็บปวดของท่านนั้น ด้วยเหตุผลเนื่องมาจากเมืองเกงจิ๋วเขาตรัสเตรียมทหารไว้ป้องกันเมืองเป็นมั่นคงอยู่ท่านจึงคิดวิตกด้วยการสิ่งนี้ข้าพเจ้ามีอุบายสิ่งหนึ่งอาจจะให้ทหารเมืองเกงจิ๋วซึ่งทำการรักษาเมืองนั้นให้มาประนอมด้วยท่านมิให้ลำบากเลยท่านจะเห็นประการใด ลิบองจึงถามลกซุนว่าอุบายของท่านเป็นประการใดลกซุนจึงบอกว่า ซึ่งเมืองเกงจิ๋วเตรียมทหารไว้เช่นนี้เพราะกวนอูวิตกอยู่ด้วยท่านมาตั้งอยู่ที่นี่จึงไม่ไว้ใจ ถ้าท่านทำเป็นป่วยแล้วออกไปจากค่ายนี้และจัดแจงให้ผู้อื่นมาอยู่แทนแล้วให้พูดสรรเสริญกวนอูกวนอูก็จะทะนงใจจะอยู่รบเอาเมืองอ้วนเสียให้ได้ไม่คิดระวังหลังเราจึงคิดวกไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วก็จะได้โดยง่าย ลิบองได้ยินดังนั้นก็ดีใจแล้วก็ทำเป็นป่วยโดยให้ลกซุนเอาหนังสือไปแจ้งแก่ซุนกวนว่า ข้าพเจ้าจะขอลาออกจากที่แล้ว เมื่อลกซุนนำจดหมายมาแล้วซุนกวนจึงให้หาลิบองกลับมารักษาตัวแล้วให้ลกซุนออกไปรักษาด่านลกเขาแทนลิบอง ครั้นวันหนึ่งลกซุนก็ให้คนถือหนังสือกับเครื่องบรรณาการไปถึงกวนอูว่า บัดนี้ซุนกวนให้ข้าพเจ้าออกมารักษาไข้ลกเขาแทนลิบองที่ป่วยข้าพเจ้าขัดไม่ได้ก็ออกมาอยู่ขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วย ฝ่ายกวนอูเมื่อรู้เช่นนี้ก็หัวเราะแล้วก็ประมาทว่าลกซุนเป็นเพียงทหารอ่อนฝีมือลกซุนแต่งทหารไปสอดแนมดูก็รู้ว่าในเมืองเกงจิ๋วหาเตรียมการป้องกันไม่และยกทหารออกเตรียมไปรบเมืองอ้วนเซียลกซุนจึงให้เอาเนื้อความไปแจ้งแก่ซุนกวน ซุนกวนจึงกล่าวกับลิบองว่าบัดนี้กวนอูหาแคลงแก่เราไม่ ให้ท่านยกทหารเติมไปตีเอาเมืองอ้วนเซียให้ได้ เมื่อได้รับคำสั่งเสร็จลิบองก็คำนับซุนกวนแล้วจัดแจงทหาร 30,000 ลงซุ่มไว้ในเรือ80ลำ จึงให้ทหารซึ่งชำนาญในการเรือนั้น ใส่เสื้อขาวทำเป็นคนแจวเรือครั้นจัดแจงทหารทั้งปวงแล้วลิบองจึงให้มีหนังสือไปถึงโจโฉให้เร่งยกกองทัพวกไปตีกวนอูซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอ้วนเซียนั้นให้ได้แล้วจึงให้ทหารไปบอกลกซุนว่า บัดนี้การซึ่งคิดกันไว้นั้นเราตระเตรียมกองทัพไว้เสร็จแล้วให้ท่านเร่งจัดแจงให้พร้อมเถิดแล้วก็ยกทัพเรือไปตามแม่น้ำซิมเอียงที่ร้านไฟตำบลแหกเขา ลิบองจึงให้ทหารซึ่งมาในเรือขึ้นล้อมจับทหารซึ่งรักษาร้านไฟนั้นลงเรือไปสิ้นทุกร้านจากนั้นก็ให้แจวเรือเข้าไปถึงเมืองเกงจิ๋ว ในเวลากลางคืนวันนั้นลิบองปลอบเอาใจทหารซึ่งจับมาแต่ร้านไฟนั้นว่า ท่านจงอยู่ทำราชการด้วยเราเถิดเราจะปูนบำเหน็จแก่ท่านให้ถึงขนาด แล้วใช้ให้เรียกชาวเมืองเพื่อนกันนั้นเปิดประตูเมืองรับฝ่ายทหารชาวเมืองเกงจิ๋วไม่ทันสังเกตว่าเป็นข้าศึกคิดว่าเป็นเพื่อนกันจึงเปิดประตูรับลิบองครั้นเห็นดังนั้นก็ให้ทหารเข้าไปโห่ร้องเอาไฟจุดขึ้น หาผู้ใดจะสู้รบมิได้จึงได้เมืองเกงจิ๋วได้โดยง่าย ครั้นได้เมืองเกงจิ๋วแล้วลิบองก็ให้ทหารถือหนังสือไปบอกแก่ซุนกวนว่า บัดนี้ข้าพเจ้าตีเมืองเกงจิ๋วได้แล้วขอเชิญท่านยกกองทัพมาเถิด ซุนกวนครั้นรู้ว่าลิบองได้เมืองเกงจิ๋วแล้วก็ดีใจเร่งยกทหารติดตามมาฝ่ายลิบองรู้ว่าซุนกวนยกมาถึงแล้วก็ออกไปคำนับเชิญเข้ามาในเมืองซุนกวนจึงว่าแก่ลิบองว่าบัดนี้เราก็ตีเมืองเกงจิ๋วได้แล้วเปาสูหยินซึ่งตั้งอยู่ณเมืองกังอันและบีฮองตั้งอยู่เมืองลำกุนนั้นเราจะคิดอ่านประการใดจึงจะได้เมืองทั้งสองนี้ จีหลวนซึ่งเป็นสหายกับเปาสูหยินมาก่อนจึงอาสาไปเกลี้ยกล่อมเจ้าเมืองทั้งสองนี้ซุนกวนได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจจึงเกณฑ์ทหารให้แก่จีหลวน500แล้วจีหลวนก็ลาซุนกวนยกไปเมืองกังอัน เมื่อจีหลวนเกลี้ยกล่อมให้เปาสูหยินแปรพักมาอยู่กับซุนกวนได้สำเร็จในเวลาต่อมาบีฮองเจ้าเมืองลำกุนก็นำเมืองมาขึ้นกับซุนกวนอีกเมืองหนึ่งลิบองจึงพาเอาตัวบีฮองเปาสูหยินไปหาซุนกวนซุนกวนก็ดีใจจึงปูนบำเหน็จแก่เปาสูหยินบีฮองแล้วให้เกลี้ยกล่อมอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุขทั้งสองเมือง ฝ่ายโจโฉ ก็ใช้ให้ทหารรีบไปบอกซีหลงซึ่งตั้งอยู่ที่ทุ่งเอียงลกโผให้เร่งยกไปตีกวนอูช่วยแก้เอาเมืองอ้วนเซีย แล้วโจโฉก็เคลื่อนทัพไปที่ทุ่งแห่งนี้เพื่อคอยช่วยราชการเมืองอ้วนเซีย ขณะที่มาใช้ไปบอกซีหลงนั้นกวนเป๋งก็ยกทัพมาตั้งอยู่ที่เมืองเอียนเสีย ซีหลงจึงยกทัพออกต่อสู้กับกวนเป๋งและสามารถเอาชนะกวนเป๋งได้ กวนเป๋งจึงจำต้องทิ้งเมืองเอียนเสียแล้วควบม้าพาทหารหนีไปที่ค่ายของเลียวหัวซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลซูทง ในเวลาต่อมาซิหลงก็ทำกลอุบายจนสามารถตีค่ายของเลียวฮัวแตกอีกค่ายหนึ่งกวนเป๋งกับเลียวฮัวจึงต้องพาทหารหนีไปหากวนอูซึ่งตั้งทัพล้อมเมืองอ้วนเสียอยู่ เมื่อกวนเป๋งจึงเข้าไปแจ้งข่าวการศึกแก่กวนอูถึงเรื่องที่ตนได้ยินมาว่าลิบองมาตีเอาเมืองเกงจิ๋วได้แล้วกวนอูได้ฟังดังนั้นจึงร้องว่าคำอันนี้หาจริงไม่เป็นคำข้าศึกแกล้งล่อลวงให้ทหารเราเสียน้ำใจอันหนึ่งลิบองซึ่งตั้งอยู่เมืองกังตังก็ป่วยอยู่บัดนี้ลกซุนหนุ่มน้อยออกมารักษาค่ายอยู่แทนลิบองจะวิตกทำไม ขณะนั้นพอมาใช้เอาข่าวมาบอกว่าบัดนี้ซิหลงยกกองทัพมาถึงแล้ว กวนอูรู้ดังนั้นก็ขึ้นขี่ม้าถือง้าวเข้ารบกับซิหลงได้ประมาณ80เพลง กวนอูชำนาญในการรบหามีผู้ใดจะเปรียบไม่ได้แต่ทว่าบาดเจ็บที่หัวไหล่อยู่ทำให้กำลังน้อยลงซิหลงจึงต้านทานได้ ฝ่ายกวนเป่งเห็นว่าบิดาป่วยอยู่เกลือกจะสู้ซิหลงไม่ได้จึงตีม้าล่อสำคัญให้ถอย กวนอูก็ควบม้ากลับมาค่าย ฝ่ายโจหยินซึ่งอยู่ในเมืองอ้วนเซียรู้ว่าโจโฉยกทัพมาช่วยก็ดีใจจึงยกกองทัพออกจากเมืองอ้วนเซียตีกระหนาบกวนอูเข้ามาซีหลงก็ตีกระหนาบเข้ามาอีกด้านหนึ่งฝ่ายทหารในค่ายก็ตกใจวุ่นวายกวนอูเห็นจะสู้ไม่ได้จึงทิ้งค่ายเสียขี่ม้าพาทหารหนีข้ามแม่น้ำซงกังไปทางเมืองซงหยง ขณะนั้นพอม้าใช้เอาเนื้อความมาบอกแก่กวนอูว่าบัดนี้เมืองเกงจิ๋วเสียแก่ลิบองแล้วกวนอูก็ตกใจมิอาจไปเมืองซงหยงได้และกวนอูก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นไปอีกเมื่อทราบว่าเปาสูหยินกับบีฮองไปเข้าเป็นพวกกับซุนกวนแล้วความเสียใจเช่นนี้ทำให้แผลซึ่งถูกเกาทันกำเริบขึ้น และกวนอูก็ตกลงจากหลังม้าสลบอยู่ที่นั้นทหารทั้งปวงก็แก้ไขจนฟื้นขึ้นมา กวนอูจึงให้มาเลี้ยงกับอีเจียนำหนังสือไปขอความช่วยเหลือจากเล่าปี่ที่เมืองเซงโตส่วนตัวของกวนอูจะคุมทหารยกไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วคืนโดยให้กวนเป๋งกับเลียวฮัวเป็นทัพหลัง ฝ่ายโจหยินครั้นมีชัยชนะแล้วจึงออกมาเฝ้าพระเจ้าวุยอ๋องโจโฉก็ประทานรางวัลแก่ทหารทั้งปวงตามที่มีความชอบ และพระเจ้าวุยอ๋องก็ยกกองทัพกลับไปตั้งอยู่ที่คอโผ โดยให้แฮหัวทรงอยู่รักษาเมืองซงหยงกับซีหลงจะได้ต้านทานกวนอู เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับและใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่ากวนอูจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ